สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องเฮานะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ งัวซึ่งเป็นงัวที่อยู่ในคอกของแม่ผมนั่นแหละเนาะ คอกของยายงามนั่นแหละครับ ก็เลยบ่ได้ไปไสมื้อนี้นะครับ เป็นวันหยุดเนาะ ก็เลยออกมานานี่แหละครับ มาไฮ่มานาคือเก่านะครับผม ก็เลยฝากนะครับ วิจารณ์ให้ผมแหน่ งัวที่ผมอยู่ข้างหลังนี่เนาะ ผมก็เบิ่งงัวบ่เป็นนะครับผม รบกวนนะครับ เซียนทั้งหลายนะครับ นายฮ้อยทั้งหลายเนาะ นะครับ ฝากเบิ่งแหน่นะครับ เดี๋ยวผมจั่งสิได้ฮู้นะครับ วิธีการเบิ่งงงเบิ่งงัว ลักษณะงัวมันเป็นแนวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่ามันเป็นพันธุ์หยังเนาะ เดี๋ยวผมสิไปหาใบหลอดมันก่อนนะครับ เพราะว่าใบหลอดมันผมต้องไปถามแม่ก่อนนะครับ ว่าแม่เก็บไว้ไสนะครับ มันเป็นน้ำเชื้อของตัวใดนะครับ พันธุ์ใดจากฟาร์มใดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับผม รูปร่างลักษณะเพิ่นเนาะ หาก็ได้ 2 เดือนครับ เป็นตัวผู้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วเนาะครับ ตาหนุ่มนะครับ ช่อง Tanum Channel เนาะครับเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้กะฝากนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝาก FC นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อนะครับผม ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสครับ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับงัวกับควายเฮานี่แหละเนาะ ในคอกของยายงามนี่แหละครับ คอกของแม่ผมนี่แหละเนาะ มื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งนะครับ งัวนะครับ ตัวนี้ก็เกิดได้ 2 เดือนแล้วนะครับ แม่ตัวนี้นะครับ สิเป็นแม่นี่นะครับผม นี่นะครับ เพิ่นย้านนะครับ เพิ่นไปอยู่แจพุ้นนะครับ แล้วก็ขี้ดื้อนะครับ ตัวนี้นะขี้ดื้อนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าแม่ใส่ใบหลอดใส่น้ำเชื้อตัวใดเนาะ เดี๋ยวผมสิถิ่มรายละเอียดไว้อยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ว่าแม่ผมใส่น้ำเชื้อตัวใดนะครับ แต่มันขี้ดื้อนะครับ ดื้อนะครับ ปล่อยออกบ่ได้เลยนะครับ ปล่อยออกปุ๊บนี่มันสิแล่นนะครับ แล้วก็บ่ยอมเข้าคอกนะครับ ก็เลยบ่ให้ออกเลยนะครับ แม่มันก็ขี้ดื้อนะครับ ซนคนนะครับ จับได้แต่เจ้าของเท่านั้นนะครับ แม่นี่เนาะ ก็จักจ้อยจักหน่อยนะครับ นี่เนาะ นะครับ ตัวนั้นผมบ่ฮู้นะครับว่าเป็นน้ำเชื้อตัวใดนะครับผม ก็เลยมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งนะครับผม มันบ่ยอมออกมาเลยนะ มันอยู่แจนั่นเลย จากเบิ่งทรวดทรงองค์เอวเพิ่นกะเบิ่งยากขนาดเนาะ เดี๋ยวผมสิย่างไปฝั่งพุ้นละกันเนาะ สิไปไล่มันออกมาก่อนครับ นี่นะครับผม นี่ ให้เบิ่งชัดๆเลยครับ มันกะบ่แดง แดงกะแดงอยู่เนาะ แดงเม็ดมะขามบ่กะฮ้องนะครับผม หูกะยาวอยู่นะครับผม นะครับ ทรวดทรงองค์เอวเพิ่นกะจักเบิ่งแนวใดเด้อครับเด้อ ตัวนี้กะรบกวนนะครับ เซียนงัวหรือ FC ที่เป็นเซียนงัวทั้งหลายนะครับ คอมเมนต์มาให้ผมแหน่นะครับว่า การเบิ่งงัวนี่ครับ ทรวดทรงองค์เอวเพิ่นนะครับ เบิ่งแนวใดนะครับ งัวตัวนี้นะครับ มีลักษณะแบบใดนะครับผม หน้าตาเพิ่นนะครับ แข้งขาบั้นทงบั้นท้ายเพิ่นนะครับผม เป็นทรวดทรงองค์เอวแนวใดเนาะ ก็ฝาก FC นะครับ คอมเมนต์มาแหน่นะครับ ฝากพี่น้องเฮาที่เป็นเซียนงัวที่นายฮงนายฮ้อยนะครับ ที่กำลังเบิ่งคลิปผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ วิจารณ์ให้ผมแหน่นะครับว่าลูกตัวนี้นะครับ ลูกงัวตัวนี้นะครับ มันลักษณะมันเป็นแนวใดนะครับ หน้าตานะครับ ทรวดทรงองค์เอวเพิ่น แข้งขาเพิ่นนะครับ เป็นแนวใดเนาะ ตัวนี้นะครับ สีเสือสีสันเพิ่นนะครับผม หู หน้าตานะครับ เนาะ อันนี้ผมพยายามสิถ่ายเห็นทุกช็อตทุกมุมนะครับเด้อ เป็นลูกแม่นี่นะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นลูกแม่นี่นะครับ แม่มันก็อยากจ่อยจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าบ่ได้ปล่อยออกข้างนอกเลย บ่ได้ปล่อย บ่ได้เอาไปล่ามเลยนะครับ เพราะว่ามันขี้ดื้อนะครับ มันซนนะครับ เอาออกไปปุ๊บนี่ ถ้าบ่แม่นเจ้าของมันน่ะดีนี่ เอาเข้าคอกยากนะครับ ตัวนี้เนาะ งัวก็อยากขี้ดื้อจักหน่อยนะครับผม มาเว้ากันต่อเนาะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งทรวดทรงองค์เอวเพิ่นนะครับ นี่แหละครับผม เป็นจั่งใดเนาะครับ ลองคอมเมนต์ผมมานะครับผม คอมเมนต์มาให้ผมเบิ่งแหน่นะครับ ผมกะหากันมาศึกษางัว หากันมาเล่นงัวนี่แหละครับ อยากฮู้ว่าการเบิ่งงงเบิ่งงัวมันเป็นจั่งใดนะครับผม อยากฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ ฝากนายฮ้อยทั้งหลายนะครับ รบกวนคอมเมนต์ผมให้แหน่นะครับผม ว่างัวตัวนี้นะครับ รูปร่างลักษณะมันเป็นจั่งใดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมสิถิ่มคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะครับเนาะ ว่างัวตัวนี้นะครับ ผมใช้ใบหลอดแม่ผมผสมตัวใดนะครับ ใช้หลอดของตัวใด จากฟาร์มใดนะครับผม เป็นพันธุ์หยังเนาะ เดี๋ยวผมสิถิ่มให้พี่ให้น้องได้อ่านนะครับผม หลังๆนี่นะครับ ผมก็สิพยายามนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับพวกงัวพวกควายเกษตรกรนะครับเนาะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละครับ สิพาไปเบิ่งสวนหญ้าแหน่นะครับ พาไปเบิ่งอาหารงงอาหารงัวในท้องถิ่นแหน่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนกำลังก็เริ่มตกแล้วนะครับ ก็มีหยงมีหญ้าเนาะ ก็สิพาไปเกี่ยวหญ้าแหน่นะครับผม แล้วก็พาไปหาต้นกงต้นกล้วยแหน่นะครับผม เนาะ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปซื้อหญ้าเนาะ แปลงหญ้าเนเปียนะครับ ซึ่งผมรีวิวไปแล้วนะครับผม อยู่แถวๆโรงงานที่ผมเฮ็ดงานอยู่นั่นละครับ ก็บ่ได้ไกลเนาะ นะครับ ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม เพิ่นมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เพิ่นบ่ยอมออกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวสิไล่มันออกมาจักหน่อยเด้อ <coughs> มันขี้ดื้อนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเพิ่นเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ หัวโหนกๆ แบบนี้บ่นะครับ ก็เม็ดสีเพิ่นก็ออกจากเป็นแดงออกแดงออกดำๆนะครับ เป็นคล้ายๆกับเม็ดมะขามนี่นะครับ เนาะ นี่ครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมแน่เด้อครับเด้อ แล้วก็ฝากติดตามแน่นะครับ ถ้ามัก ถ้าชอบคลิปผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิไล่มันออกมาอีกจักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ทรวดทรงองค์เอวเพิ่นนะครับ นะครับ ให้เบิ่งเลยนะครับ เป็นแนวใดเนาะ รบกวนนะครับ คอมเมนต์มาจักหน่อยแน่นะครับ ว่างัวตัวนี้ งัวน้อยตัวนี้นะครับ รูปทรงมัน รูปร่างมันเป็นแนวใดนะครับผม สามารถที่สิขุน ที่สิไปต่อหยังได้อยู่บ่เนาะ <laughs> ผมกะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเด้อ ตัวนี้ตัวผู้ครับ เนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับผม